สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันกับแพรวจ้า ครัวหญิงแพรววันนี้นะคะขอเสนอเมนู ยำแซลมอนน้ำปลาร้ายั่วๆจ้าเครื่องเคียงของแพรวมื้อนี้ก็มีพริกหวานนะคะ ไชเท้านะคะแล้วก็สลัดจ้าพี่น้องแล้วก็มีน้ำโซดาเย็นๆนะคะ มาจ้าผู้ใดบ้านได้กินข้าวมากินน้ำแพรวจ้า อัน โอ้ยน้ำลายแตกข้าวเช้าข้าวสวยคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องนะจ๊ะ มาเด้อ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  อ้ายเป็นตาแสบหลายจ้ะ มาค่ะคุณสุวรรณสิได้กินมื้อนี้ขออนุญาตใช้ตะเกียบนะคะแล้วก็ใช้ซ้อนนะคะ แสงมื้อนี้แปลกบ่ บ่แปลกหรอกเนาะจ้ะเนาะมา คำแรก แซลมอนอันนี้แฟนแพรวซื้อมาลายงามงามจ้ะแซลมอนเกรด เอ นะคะ จำน้ำปลาแดกฟาดเข้ามา มาค่ะ น้ำลายแตก อืม ปวก บ่หน่อยได้จ้ะนี่ กินหมดนี่พาน้องไปเล่นวัด อืม ยั่วมากค่ะยั่วมาก อืม อันฟันฟ้าอยู่ข้างล่าง อืมอืม แพรวใส่หลากผักซีน้ำจ่าหอมกระเทียมพร้อม พริกหวานยั่วๆจ้ะ อืม เผ็ด แล้วแพรวก็มีหัวไชเท้าสูตรขูดสูตร อยู่ด้านล่างนะคะ มื้อนี้ซีดซาดจักหน่อยค่ะมื้อนี้ เอาพริกร้อยเม็ดพุ่นเนาะ อ้าย อือหือ อือหือ แซ่บ อืม แซลมอนเกรดดีเขาจะไม่คาวนะคะ เสียงจวดๆนี่มันเครื่องซักผ้าจ้ะพี่น้อง แพรวซักผ้านะคะ ปั้นผ้าไว้ มาค่ะ ขี้เลือ มื้อนี้ตั้งกล้องใกล้ก็เก่าจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าตั้งใกล้หลายหน้าก็ใหญ่เนาะทอกระดงพุ่นไว้ สามสอง อื้อหือ แซ่บ บัวแห้ง บ่หั่นตอนหน่อยเลยจ้ะ หั่นตอนบักไง พริก พริกแห้งบัดทีนี้ ตายบ่ เอาพริกลอยหน่วย อืม สบายปาก ลำบากตูด <laughs> จวดจ้ะ อืม อื้อหือ อืม เหี่ยแตกแล้วจ้ะบัดนี้ด้า มา อันนี้ตัดเผ็ดได้ดีมาก แล้วแล้วเครื่องซักผ้าห้องอีกอีกแล้ว อันฟ้าฟ้า ใช้เท้าขูด แซลมอน น้ำปลาแดก บักพริกอีกกระสอบหนึ่ง มาจ้ะ อือหือ อืม แซ่บอีหลี ไม่ยองจากของ หอมรากผักชีมากค่ะ อือหือ อาย บอกพีผู้ใดผ้าเห็ดลอยเม็ดค่ะ แซ่บแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บแห้งจ้ะแซ่บแบบ ผุด น้ำปลาแดกหย่อยยั่วๆมาค่ะ สามสอง พุ่งตัว อือหือ อืม หูอื้อแล้วจ้ะตอนนี้ แก้เผ็ดแล้วจักหน่อย อืม ปังปุริเย่ สองตอนไปเลยจ้ะ แซลมอนสองตอนยั่วๆ อืม แซลมอนครึ่งกิโล เห็ดเครื่องเดียว คุณสาซื้อมาโลหนึ่ง พันกว่าบาท แพงค่ะ อืมบ่แม่น เออแม่นล่ะ พันปลาย เกือบสองพัน เมียบอกว่าที่รักซื้อแซลมอนมาให้ในเด้อปกติแพ้วจะกินบ่ได้กินเกรดแบบนี้นะจ๊ะ เปียงเนาะ พี่น้องเห็นเฮียแตกปะ คุณสาหลัวซื้อมาเกรดพรีเมียมพะโอ้ อืม กองอยู่นี่ไม่ต้องพริกเลยจ้ะเอเล่อยู่นี่ไม่ต้องพริก บ่มีแนวแก่เผ็ดเลยมื้อนี้ น้ำฟ้าฝ่ากับเบิร์ดแต้ว แต่ว่าเนื้อแซลมอนนุ่มคักจ้ะ ละลายในปาก งั้นลูก นี่ระบบ มาหาโกนให้คนฟัง อืม อืม โกนให้หยัง นั่งบ่ได้หลับเลยจ้ะ โกนเรียกร้องความสนใจเห็นไหม แม่เจ้าคือกินแต่เจ้าสิป่ะ ลายงามจ้ะแซลมอน นุ่ม ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองเฮ็ดจัดค่ะ แพรวเฮ็ดมี น้ำจิ้มนะเนาะ ตำบักพริกร้อยหน่วยใส่กระเทียมกำมือหนึ่งจ้ะกำหนึ่งอีหลี แล้ววันนี้แพรวก็ใส่หากผักซี่ไทยผักซี่อันหอมมันจะผักซี่ไทยอุ้ยไทยบ้านใดนี่ แล้วแพรวก็ใส่น้ำโซดาจ้ะนิดนึงเพื่อความซ่าเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลแพรวบ่ได้ใส่ ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่อัน ใส่หยังอีกล่ะ บักนาว <laughs> เผ็ดไรสมองบ่ทำการแล้วโอ้ย จ้ะ มันสิหอมหากผักซี่หลาย ตำออกมาแล้วมันก็สิเป็นน้ำข้นๆเหนียวๆจังซี้จ้ะแซ่บ กับแกล้มก็สิเลิศอยู่เด้จ้ะเนี่ย มาเด้อค่ะ โอ้ย อือหือ อืม มีหยังปิดปากบ่ อืม ตอนนั้นน่ะ ลิ้นระบูเป็นจะมาโกนให้คนฟังลูก บักพริก บักพริกแสนหนึ่งจ้านี่ มาเด้อ เผ็ด ถามว่าแซ่บบ่แซ่บมาก กินเมื่อได้ดีแต่หญิงคือกินไปเว้าผู้เดียวกล้องบ่อัดเออพี่น้องก็บอกไงแม่แต่บรรลุนกล้องบ่อัดเด้อยายว่าจั่งซี้ อือหือ อืมอืมอืม พี่น้องแพ้วตั้งกล่องสิดีบ่จ๊ะ ดีบ่ดีจังไดก็คอมเมนต์มาบอกแพ้วหน่อยเด้อ แพ้วอัดอยู่ในครัวตะกี้แล้วบัดนี้ ผนังห้องบ้านแพ้วมันเหลืองเนาะ อืม โอ้ ยำถือว่าพริก หน่อยใช่ค่ะพอกัน มีจานห้องนี่จ้ะ แม่นั่งแนมกล่องดูๆบ่เป็นหยังเด้ ปาดหั่นตอนหนาค่ะ โดนไปโดนมานั่งสิเศร้าอัดแต่นะจ๊ะ มากับโกน Let's go โอ้ยแซ่บ แซ่บท้องแน่ๆหมดแล้ว หั่นตอนใหญ่ค่ะ ยาย หญิง หญิงคือหั่นตอนใหญ่แท้หญิง มาค่ะ แซ่บจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ อือหือ อือหือ เหลือบักพริกอีก เฮ็ดยำไปอีกสองเทื่อมันจ้ะเนี่ย กินหมดอีหลีปลาแซลมอนเต็มจาน อือหือ หัวไชเท้าก็เข้ากัน เข้ากันมาก ล้างไป ล้างบักพริกออกก่อน ผักอยู่ใส่ มาค่ะ คำหนีไปทางไหน อือหือ ที่ปากแดงเนี่ยเพราะเป็นลิปสติกได้จากเซตออกมาแล้ว เพจปากเวอร์ แซ่บครับ แซ่บคักแซ่บแน่จ้าพี่น้อง อืม ตอนสุดท้าย ตาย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  ตายข่อยตาย พลายข่อยขาด พี่น้อง ซอยหญิงแน่ ปักพริกเป็นแสนเออนี่ย่างอยู่ในดวงพริกอ่อยต่อยอ่อยต่อย ชิ้นสุดท้าย ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะอยู่แดงมีฮี แต่ตอนนี้หญิงจะตายแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ไปก่อน เฮ้ยหน้ากระแดง มาจ้ะคำสุดท้าย ซับตะไคร้เด้อกดติดตามเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ